มาแล้ว การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของตำนาน Naked Bike ในตระกูล ซี บี ที่หลายคนรอคอย Honda CB เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจด เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่แรงขึ้นกว่าเดิม นี่คือการยืนยันอีกครั้งว่า Honda ยังครองบัลลังก์เจ้าพ่อ Naked Bike อย่างแท้จริง ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่ Honda เปิดตัว ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวแรกโลกก็ได้รู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ทางด้านเทคโนโลยีและการออกแบบ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้คืนชีพให้กับตำนานนั้นอีกครั้ง ด้วยการพัฒนาใหม่ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีไซน์หรือระบบควบคุมอัจฉริยะเพื่อให้ ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งสายคลาสสิกและสายสปอร์ตอย่างลงตัว เริ่มจากหัวใจหลักของรถ เครื่องยนต์สี่สูบเรียง เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ดี โอ เอช ซี รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านการพัฒนาให้ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น ให้แรงม้าสูงสุดกว่า เก้าสิบสอง แรงม้าและแรงบิดกว่า เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์ หก สปีด และคลัตช์แบบ Assist and Slipper ที่ช่วยลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์อย่างนุ่มนวล ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Generation ใหม่ถูกปรับจูนเพื่อให้การเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลง ขณะเดียวกันก็ให้เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันเร้าใจแบบ ซี บี แท้ๆที่สายไบเกอร์ชื่นชอบ ดีไซน์ภายนอกของ ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาในแนว Neo Retro Sport Cafe ที่ผสมความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตั้งแต่ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดเต็มระบบถังน้ำมันทรงสปอร์ตแน่นกระชับลายเส้นตัวถังที่เฉียบคมและเฟรมใหม่แบบ Diamond Frame ที่เบากว่าเดิมถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงความแข็งแรงเต็มพิกัด ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับ upside down สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากโชว่าส่วนด้านหลังเป็นแบบคู่พร้อมพอ preload ปรับได้ ตอบสนองดีทั้งการขับขี่ในเมืองและการเข้าโค้งทางไกล ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสคู่หน้า สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สี่ pot จากนิสซินและดิสหลังเดี่ยว สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อม เอ บี เอส รุ่นใหม่ที่คำนวณแรงเบรกแยกซ้ายขวาอย่างแม่นยำ ด้านเทคโนโลยี Honda ใส่เต็ม ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที สีขนาด ห้า นิ้วแบบใหม่ที่แสดงข้อมูลครบทุกฟังก์ชันทั้งมาตรวัดรอบความเร็วอุณหภูมิเครื่องยนต์ระยะทางและเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้โดยตรงผ่านแอป Honda RoadSync นอกจากนี้ยังรองรับระบบนำทางและการควบคุมเสียงเพลงจากแฮนด์ได้โดยไม่ต้องละมือจากคันเร่ง ยังมีระบบ Traction Control เอช เอส ที ซี Power Mode สาม ระดับ Engine Brake Control และระบบ Quick Shifter ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทั้งขึ้นและลงรวดเร็วไม่ต้องบีบคลัตช์ ฟีเจอร์ที่เคยมีแต่ในรถสปอร์ตระดับลิตรถูกนำมาใส่ใน ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นนี้อย่างครบถ้วน เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้ต่ำเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ขับขี่ได้ง่ายขึ้นแม้คนตัวไม่สูง แฮนด์บาร์ยกสูงเล็กน้อยเพื่อให้ท่านั่งสบาย